วัดพระธาตุจอมศีล ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา โดยพระครูสุนทรวุฒิคุณ เจ้าคณะตำบลบ้านถ้ำ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุจอมศีล ขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ ขอเจริญพรเชิญชวน พุทธศาสนิกชนผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมงานปริวาสกรรม บวชเนกขมะปฏิบัติธรรมทั่วประเทศ ณ วัดพระธาตุจอมศีล เพื่อเฉลิมพระเกียรติในมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการ สิบเก้า มีนาคม ลงทะเบียนและขอปริวาส ยี่สิบสอง มีนาคม ขอมานัด ยี่สิบห้า มีนาคม พิธีส่งน้ำพระธาตุจอมศีล ยี่สิบเก้า มีนาคม ออกอับพาน การเดินทางสะดวก สถานที่ดี ป่าสัปปายะ สังฆกรรมดี ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ และขอเชิญผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร มื้อละ ห้าพัน บาท เจ้าภาพน้ำปานะ มื้อละ สามพัน บาท เจ้าภาพน้ำดื่ม เจ้าภาพกันเทศบูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ ร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเวลา เจ็ดนาฬิกาของทุกวัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระครูสุนทรวุฒิคุณ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ ศูนย์ หก สาม หก เก้า ท่านผู้ใจบุญที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า ศูนย์ ชื่อบัญชีพระครูสุนทรวุฒิคุณ ร่วมสั่งสมบุญทานบารมีกับวัดพระธาตุจอมศีลในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่